ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนสำหรับมื้อนี้บ่ต้องเอียงมากมายดอกนะฮะมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องนะฮะมา พอดีหน้านะครับไปสูบน้ำใส่เข่าครับผมนะฮะสูบคลองนี่แหละ นะมันก็เลยได้ ปลาเนี้ยปลาลาดนะบ้านผมห้องปลาลาดครับผมนะฮะได้มาต้มหน่อยนึงครับผมมา บ่ต้องเอียงมากมายดอก ข่าใส่ลงไป ข่า ตะไคร้ ข่าตะไคร้ใบบักขี้หูดใส่ลงไป ข่าใส่สามหัว ข่าตะไคร้ใบบักขี้หูด ใส่ลงไป ผมมีใส่นะฮะสูตรผมมีใส่สมก่อนเลยนะฮะผมใส่เป็นสมปอยเด้อพี่น้องเด้อ สมปอยลงไป เพราะว่า กลัวมันสีความสมมันออก บักเล่นพี่น้องบักเล่นใส่ลงไป เอา นี่คือผมที่เฮ็ดให้น้ำมัน กลมกล่อม นะฮะน้ำกลมกล่อม เดี๋ยวรากผักชีค่อยใส่นะฮะเดี๋ยวเรามาปรุงเลยแล้วกันมาพี่น้องมานะสำหรับผมเองนะครับปรุงไม่ยากครับผม แป้งนัวใส่ลงไปก่อนแป้งนัวจากเติบนึงนะครับเพราะว่ามันความแซ่บเลยเนาะ <laughs> ความแซ่บ ก็ต้องเติบนึง ความเค็มนะฮะเราชีเอาเกลือเป็นหลักได้พี่น้องเด้อก็สิประมาณนี้ครับผมนะฮะ เอาสีเค็มโพดเอาพอ <laughs> สีเค็มโพดครับผม มันสีเค็มโพด โอ้ยปลาสิบ่ดิ้นบ่เนาะ ปลาสิบ่ดิ้นบ่พี่น้อง บ่ต้องอหย่างมากมายหรอกเนาะ เดี๋ยวเตรียมก่อน <laughs> เตรียมก่อนเตรียมก่อน ได้ปลาดุกน้อยมาตัวนึง เอาบักพริกใส่ก่อน พริกใส่ก่อน เตรียมตัวเลยพี่น้องมาเลยนะ2 1ใส่ลงไป แสดงว่าเรียบร้อยครับผม <laughs> โอ้ยเนาะ เอาแสดงว่าเรียบร้อย นะแสดงว่าเรียบร้อยครับผมอู้ขวางละงึ้งคืออัน นั้นเลยพี่น้อง คืองูหลาม นะคืองูหลามครับผมเอา ฝาปิดหม้อ ปิดหม้อลงไป เอา นะเดี๋ยวเราทีทาให้นะฮะมันสุกจังหน่อยแล้วพี่น้องนะโอ้พี่น้องนะฮะหลังจากที่มันฟดนะครับผม โอ้มันฟดมากเลยพี่น้องโอ้ ผมไม่รู้ว่ามันสุกบ่แต่ว่าน้ำมัน <laughs> น้ำมันฟดมากเลยพี่น้องมึงครับผม โอ้ พี่น้องมึงครับผม มึงนึงน้ำมันล้นแบบ อันนี้เลยนะ แต่ว่าได้ปลาดุกมาตัวนึงครับผม <laughs> ได้ปลาดุกมาตัวนึง โอ้หากินยากนะฮะช่วงนี้ปลากำลังมันครับผมปลาลาดหรือปลากระทิง นะฮะต้มสมแซ่บๆมือเนี่ย เนาะผมซิมมันก่อนบาดเนี่ย คือผมจะมักรสชาติแบบนี้นะฮะผมจะมีแค่เกลือกับ ผงชูรสผงนัวเขานี่แหละนะครับที่มันที่กลมกล่อมเลยเพราะมันจะได้รสชาติของปลานะฮะแล้วได้รสชาติของพวกเครื่องที่เขาใส่ลงไปเนี่ยพี่น้องนะฮะ ไม่ต้องอีหยังมากมายดอกน่าจะสุกแล้วมั้งเนี่ยไม่ต้องอีหยังมากมายดอกพี่น้องนะฮะเดี๋ยว ใส่อัน หากผักชีครับผม เอา หากผักชีลงไป มีอย่างใส่อีกบ่ บ่มีแล้วขึ้นถาดขึ้นจานน้ำกันแซ่บๆพี่น้องนะฮะต้มปลาหลาดมื้อนี้ได้ถ้วยนึงพอดีนะฮะบ่ต้องอย่างมากมายดอกของมันแซ่บของมันมีหน่อยมันต้องหายากไปธรรมดาแล้วพี่น้องป้าพี่น้องป้าโอ้พี่น้องเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยเรียบร้อยต้มปลาหลาด ต้มปลาหลาดต้มปลาหลาด ผสมปลาดุกตัวนึง เอาใส่น้ำก่อนใส่น้ำก่อน ต้มปลาหลาดแซ่บๆเอา น้ำนี่สดเบิดเลยพี่น้องมือเนี่ย นะผมบอกไว้เลยนะมือเนี่ย เป็นเมนูที่แบบ คือผมมักอะนะผมมักกิน ผมมักกิน แล้วอีกอย่างคือมัน แซ่บมากเลยนะ มันแซ่บแบบกลมกล่อมแบบหอมๆโอ้มาพี่น้องมามามา ข้าวเหนียวคือเก่านะฮะข้าวเหนียวฮ้อนๆ โอ้ ต้มแบบนี้กินฮอดต้มอึ่งเด้มื้อใดฝนสิตกเนาะ ของมันหน่อย มาเด้อทางคุณเด้อ ต้มปลา พอเราไป เมืองกันงัวเมืองควายครับผม ไม่ต้องอย่างมากมายครับผม ปลาดุกมันนำมึงดู โอ้ฮ้อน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 พี่น้อง ฮ้อนฮ้อนปลาดุกยังบ่ได้ <laughs> ปลาดุกยังบ่ได้ครับผม ฮ้อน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  โอ้มัน ข่าค่อนข้างเหยียดแก่ ปลาดุกกับมัน โอ้ ถูกใจเด้ ถ้าในความรู้สึกผมนะเดี๋ยวพี่น้องจะถามว่าพี่จ้าระหว่างปลาดุกกับปลาหลาดนี่อันไหนแซ่บกว่ากันผมบอกได้คำเดียวเลยนะโดยไม่ต้องลังเลครับผมปลาหลาด นะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะมีการเปรียบเทียบกันระหว่างปลาหลาดกับปลาหลดนะฮะอันไหนแซ่บกว่ากันอันนี้ก็ตอบว่าต้องลังเลเลยก็แล้วกันนะครับปลาหลดครับผม ในความรู้สึกของผมนะ ผมรู้สึกว่า ปลาหลดเนื้อมันจะหอมก้างจะไม่แข็ง แล้วมันมีความมันที่แบบว่าโอ้ แต่ว่าปลาหลาดนี่แบบกระดูกก้างโคตรแข็งนะ ต้องระมัดระวังครับผม นะ ต้องระมัดระวังผู้ใดกินกันเลย ส่วนกระดูกสันหลังมันเนี่ยโอ้ ขาบ่ค่อยอ่อน พี่น้องสังเกตมึงมัน ผมเห็นลายแบบนี้นะฮะผมคิดฮอดงูเหลือม อยากลองกินต้มงูเหลือมมึงเนี่ยนะพี่น้องฮะคือคักว่ะ ป๊าดตัว บ่มีคำอธิบายเป็นแบบอื่นครับผม นอกจากความแซ่บนะฮะ โอ้ พอๆกันแบบนี้ซุมื้อซุเวนแหละพี่น้องนะครับว่าพี่จ่าจะพาพี่น้องมาเฮ็ดอย่างแซ่บๆแบบนี้นะครับซึ่งมันก็ คือผมอยากนะผมอยากผมบอกไว้เลยนะเรื่องปลาหลาดปลาหลดเนี่ยกับปลาไหลนึงนะฮะกินบ่เคยเบื่อครับผมนะฮะกินได้ตลอดนะเพราะว่าผมอยากผมมัก ผมมักนะฮะลองไปเฮ็ดกินตามเมืองนะฮะลองไปเฮ็ดง่ายๆนะครับอย่าไปใส่น้ำปลาเด้อพี่น้องนะเมนูต้มแบบเนี้ยนะครับพยายามจะใส่น้ำปลาเด็ดขาดเพราะอย่างว่าทีเพราะว่านึงก็คือน้ำปลากินมันกระหู้อยู่แล้วนะเป็นน้ำปลาเป็นกินขาวๆเนาะแล้วมันเฮ็ดให้รสชาติอาหารของเขาเนี่ยนะฮะมันจะเปลี่ยนไปครับผมนะฮะ สาเหตุที่ผมใส่แค่เกลือกับ ชูรสเพราะอย่างว่าทีเพราะว่านึงก็คือผมอยากได้ รสชาติของปลาที่แท้จริงนะฮะในการที่ผมเอามาต้มนะครับแล้วมันก็จะได้กินพวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับชัดเจนเลยครับผมนะฮะมันสิกลมกล่อมมากเลยนะฮะซึ่งหลายๆคนอาจจะเฮ็ดเป็นสูตรอื่นสูตรนั่นใส่น้ำพริกพงพริกเผาก็ว่ากันไปนะฮะแล้วแต่คนนะฮะแล้วแต่ผู้ใดมักนะฮะผู้ใดมักแบบใดก็ใส่ลงไปพี่น้อง เฮ็ดกินรสนะครับแนวใดมันสิแซ่บเฮานะแนวใดเฮ็ดแล้วมีความสุข ลุยครับผมนะฮะพบพ้อกันแบบนี้ซุมื้อซุเวนเด้อสำหรับคลิปนี้ขอตัวจากลาพี่น้องเพียงนี้ครับผมสวัสดีครับ